มีเรื่องขำๆที่เป็นธรรมได้ตอน นะก็วันนั้นเจ้าหน้าที่อบต.นะส่งคนขับรถมารับที่วัดไปบรรยายธรรมที่อบต.พออาตมาขึ้นรถนะ พออาตมาขึ้นรถเรียบร้อยนะคนขับรถก็เตรียมจะออกปรากฏว่าหัวหน้าก็โทรมาจากอบต.คือโทรมาถามว่าตอนนี้เจอพระหรือยัง นะเข้ามาในวัดเนี่ยเจอพระอาจารย์หรือยัง นะไอ้น้องคนนั้นก็ตอบไปชัดเจนเลยนะเจ้าหน้าที่ขับรถเนี่ยบอกว่าอ๋อครับตอนนี้ผมได้ตัวพระมาแล้วครับ ฟังแล้วมันไม่ค่อยอยากไปเลยนะโยมตอนนี้ผมได้ตัวพระมาเรียบร้อยแล้วครับ ฟังแล้วนี่แกจะหลอกฉันไปฆ่าหรือเปล่าเนี่ย ผมได้ตัวพระมาแล้วครับ ผมได้ตัวพระมาแล้ว อาตมาก็นั่งยิ้มยิ้มนึกๆในใจคือเขาใช้คำพูดผิดอะนะด้วยความอารามดีใจดีใจได้เจอพระ นะก็นึกในใจว่าอ๋อได้ตัวแต่บางคนได้ตัวแต่ไม่ได้ใจ ได้ตัวแต่ไม่ได้ใจ นะทฤษฎีของการขึ้นไปนั่งบนหัวคนแต่ไม่ได้เข้าไปนั่งในใจคนเนี่ยเดี๋ยวนี้มีเยอะมากเลยโยม นะนายใหญ่ บางทีก็ไม่ใช่นายไม่ใช่อะไรหรอกบางทีก็พ่อแม่นี่แหละ นะ นั่งบนหัวลูก นะหรือไม่ก็ลูกก็ไปนั่งบนหัวพ่อแม่ ไม่ได้ใจซึ่งกันและกันเลย เมื่อไม่ได้ใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็ได้แค่ตัว สามีภรรยาบางทีก็ได้แค่ตัวแต่ไม่ได้ใจเพื่อนก็ได้แค่ตัวได้แค่เงินกินเลี้ยงสังสรรค์แต่ไม่ได้ใจ เมื่อไม่ได้หัวใจนะโยมก็คือเกือบจะไม่ได้ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าใจเนี่ยมีความสำคัญทีเดียว นะในกรณีที่ว่าเราก็ทราบดีนะพระพุทธเจ้าตรัสเตือนเสมอว่ากายเนี่ย มันเป็นแค่ซากมันเป็นแค่รังของโรคนะโรคภัยไข้เจ็บเต็มเนื้อเต็มตัวไปหมดเลย เป็นแค่รังของโรคเป็นดินน้ำไฟลมประชุมกัน นะเป็นกาย มันก็เป็นแค่ซากมันเป็นแค่ขอนไม้มันเป็นแค่ท่อนฟืนเมื่อตายลง นะได้ตัวมาแล้วครับพี่ผมได้ตัวพระมาแล้วครับ ฟังแล้วยังติดหูจังเลยว่าได้ตัวพระมาแล้วนะก็นึกตรงนี้ว่าได้ตัวแต่ไม่ได้ใจเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะ ฉะนั้นถ้าวันนี้สังคมของเราเนี่ยทำอะไรแล้ว มีความเข้าใจว่านะเราถึงจะไม่ได้ตัวเขาแต่ได้ใจเขา นะโยมคนที่เกิดมาไม่พร้อมทางด้านร่างกายนะไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบเนี่ยนะ กายเขาไม่พร้อมตัวเขาไม่ครบ แต่ถ้าใจเขาเด็ดเนี่ยใจเขาได้ อาตมาว่า นะเยี่ยมกว่ากันเยอะเลย นะเรื่องของการได้ใจนะได้ใจกันบางทีอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเราได้เต็มที่เต็มกำลังเรื่องกายนะแต่ถ้าเราได้ใจเขาเนี่ยโยมรู้สึกว่า มันได้เกือบทั้งหมดของโลกจริงๆนะเพราะว่าถ้าได้ใจมาแล้วเนี่ย นะเราก็รู้สึกได้ว่า ทุกอย่างมันตอบโจทย์ได้ที่ใจ จริงอยู่กายเนี่ยมันก็สำคัญนะเพราะว่ากายเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปประกอบกิจต่างๆได้สำเร็จมือไม้เอาไปหยิบไปจับตาหูช่วยกันมองช่วยกันดูแต่ถ้าตาบอดหูหนวกนะเป็นใบ้มือด้วน ทำอะไรไม่ได้เลยนะในส่วนต่างๆที่มันหายไปเนี่ย แต่ว่าเราได้ใจก็คือรักกันเมตตากันมีความหวังดีต่อกันกายมันก็เป็นแค่กายแต่มันไม่ได้ใจ นะพี่ครับตอนนี้ผมได้ตัวพระมาแล้วครับแม่อยากจะลงรถเลยนะวันนั้นนะอยากจะลงรถนะที่แกชับจะพาฉันไปฆ่าที่ไหนหรือเปล่าเนี่ยได้ตัวพระแล้ว ได้ตัวแต่ได้ใจหรือเปล่านะไปบางที่นะโยม นิมนต์ไปแต่ว่าเขาไม่พร้อมเลยไม่พร้อมเหมือนกับว่า ไปเพื่อที่จะไปทำกิจนั้น ตามเวลากำหนดว่าต้องมีพระไปแสดงธรรมแต่ว่าถ้าใจไม่พร้อมที่จะฟังธรรม ก็นั่งไปนั่งไปอย่างนั้นแหละนะบางที่นะ แต่ที่อบต.นั้นเขาตั้งใจฟังมากๆเลยแล้วก็เต็มใจมากก็อนุโมทนาด้วย ฉะนั้นวันนี้เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆว่าบางทีได้ตัวแต่ไม่ได้ใจ มันก็คงจะไม่ได้อะไรที่สำคัญไปกว่าอะไรอะไรเพราะใจสำคัญกว่าสิ่งทั้งหลายจริงๆตัวนี้ ไม่นานเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายไปก็ผุพังไปตามกาลเวลาของเขา แต่ว่าใจเนี่ย มันยังเชื่อมโยงเป็นความสุขและส่งที่สุดได้ก็คือใจมีความสุขนึกถึงคนที่ดีต่อเราเราดีต่อเขาจนจิตสุดท้ายเมตตากันได้ดับจิตปุ๊บตายปั๊บนี่ไปสุคติเลยเพราะว่าใจสำคัญทีเดียวกายไม่เกิน100 ปีก็ผุพังสลายไป แต่จิตนี้ยังต้องท่องเที่ยวไปตามแรงของกิเลส นะก็มีมิตรดีเข้าไว้เพื่อบรรเทากิเลสจะได้ไม่ต้องมีกิเลสและจะได้ไม่ต้องกลับมาวนเวียนว่ายตายเกิดตามคำสอนพระพุทธเจ้า นะก็ขออนุโมทนาบุญวันนี้กับคำขำๆที่คิดเป็นธรรม ผมได้ตัวพระแล้วครับพี่ นี่ถ้าหน้าตามันแบบนี้นะผมได้ตัวพระแล้วครับพี่ เชื่อเลยว่าอาตมานี่ต้องมีถีบคนขับรถบ้างละนะเอาเท้าเขี่ยสักนิดนึงแล้วโยมใจเย็นใจเย็น นะพระกลัวแล้วละโยม เจริญพรวันนี้